ได้หลายบ่ค่ะ โอ้ยเอาเป๋าสตางค์มานำ
เงินแสน
เป๋ายายติ
เอาเงินล้าน
กระเป๋าเงินล้าน ป้าได้หลายแล้วตัวนี้แม่
ก็ติดตัวเลย
โอ้ยเกินพูดอ่ะฟ้า เต็มเลยพูดอ่ะ ได้หลายแล้ว พูดอ่ะ ยัวยะยัวยะอยู่พูดอ่ะ เกิน20พูดอ่ะ ไม่ได้เร็วแต่มันมีหูอยู่เตะเดียด
โคตร
เฮ้ย
ห่างๆบางๆ เห็นขวยมัน
หาจังไดตัวนี้หาขั้วเคียงสิติ
เชี่ยไปที่
ใครดอกปูเป็นราคา
ใช่เลย ถ้าจะ ไม่ว่าเขาซื้อขายกัน
ฮะโอ้ย50 บาทได้หน่อยๆนึง เมื่อนั้นเจ้าซื้อน้ำตะวีนั่นบ่นั่นแม่นบ่นั่นแม่นติ
สวยมันก็ห้อยรถ
ฮะ
ไถ รถ สวยเขา
อยู่ข้างล่างมันซุ่มบ่ไอ้เด็ดมันมีดินมันซุ่มบ่ ฮะ
เป็นดินเหนียว
แก่นติ
แก่นตั้งนานแล้ววะใส่ไปแก่นนาน
แม่นบ่
เฮ้ยทุกคนนะพี่
เพิ่นคุยหนูติ
ทุกคนแล้ว
โอ้ยแดดปะนี่เอาโฮมมานำบ่เป็น โฮมมากังจังค่อย นั่นไปเรื่อยๆ มันสิตายแดด อันติหูปู โอ้ เล็กปานใดถ้าเบิ่ง
เสียเงินแล้ว น้ำคน
โอ้ ไอ้แดงแล้วคนแล้วไปคนทางหน้านั่นน้ำพะนะ หน้าไผเกาะหน้าม่วน ไอ้บุญยอง
นี่สิตั้ง
ก็สิมีตัวเขาจองไปได้ตายอยู่ไหม ปาดหูใหญ่ดิหูอีปูหยัง
ผู้ใดบอก
โอ้ยได้แล้วเห็นแล้วไอ้เด็ด <coughs> เห็นโตมาแล้ว ค่ะ บ่เลิกต้นนี่ไหม
หลัง
ฮะ
นี่คือหูแล้วเขา
มันไหมตื่นๆไหมเห็นตัวแล้วไหม เห็นบ่ เอาเดี๋ยวเราเบิ่งอันกล่อง
ตัว นี่
นั่นนะแม่นบ่แม่นเด้ นั่น นั่น เห็นโตเหรอ แต่คนบ่เป็นคนไง
แม่กันนะ
ตัวได้ล่ะ ตัวเมีย แม่นบ่เนี่ย แม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งจะหูจะเบิ่งหูนี่เด้อ นี่หูปูหูปูมีหอยห้อยไต
หัวที่นี่
ก็เขาล้นหลายให้มึงนะ เขาล้นหลายเนาะ ปล่อยไก่ลงวะปล่อยเป็ด เป็ดบ่มากินวะมันบ่กินติ
นี่หลายหลายมันกิน
เอาคนแม่ มาอีกติ เอาใส่ละถุงมือเจ้าทั้งเลยวะ โอ้ยถุงมืออันหนึ่งอยู่ในแขนของ
ไม่หลายก็สีมันก็เลย หลายที่ก็เขาสี มันได้ตัวให้ตัวไหนให้คนก็คือ
เทวีเราขุดเรื่องคอยขุดแก่นเราไปเอาน้ำน้ำ
เราน้ำบกน้ำแข็งเลยครับ แข็งอย่างเงี้ยมัน ก็จะไปขุดเอาน้ำบกน้ำก่อน กินได้คุมาก
นั่นถึงแล้วไหม ถึงหอดเร็วเถอะวะ นั่น ใช่ละคู่จะไปเอาคู่มาให้
นั่นด้วย
มันก็พอมีได้หลายเด็ด มันก็พอมีพอได้อยู่ได้ล่ะ
เอา
ไอ้มือละ100 200พุ่นดอกมันขุดคักๆมันบ่มีไง เอาติอยู่ในกระเป๋าเงินล้าน อยู่ในกระเป๋าเงินล้านนั่นล่ะปะนะ ให้พี่หาไป ตัวผู้ นี่ตัวผู้ด้วยนี่แบบนี้ตัวแม่ นี่ค่ะตัวแม่ ตัวแบบนี้จะเป็นตัวเมีย นี่ก็ตัวเมีย นี่ก็ตัวเมียตัวแม่หลายๆแม่เด็ด ตัวแม่หลายให้ ตัวแม่ยังไรนี่ตัวผู้ด้วยนี่ อันนี้ตัวผู้นี่ตัวผู้มีแบบนี้